สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอก็นำเลขปู่คำแสนนะคะ
และเอมิลไมโครซอฟท์อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้
ปล่อยให้ต่องวดนะคะท่านผู้ชม เลขออกวันที่หนึ่งนะคะ ปู่คำแสนก็ ปล่อยให้วันที่สองเลยนะคะ ปู่บอกว่าที่รีบปล่อยให้นะคะ ก็ ไม่อยากให้คนอื่นนะคะ เอาไปพูดว่า เอาเลขคนอื่นมาปล่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ปู่บอกนะคะ อันนี้ก็ เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ฟังนะคะ ปู่บอกว่าสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ฝากถึงลูกศิษย์ลูกหานะคะ หรือแฟน เอฟ ซี ปู่นะคะ ปู่บอกว่า สำหรับงวดนี้ก็ ให้จัดนะคะ ให้จัดได้เลย แต่ก็ให้ซื้อพอประมาณนะคะ ปู่บอกนะคะ ปู่ให้ต่องวดเลยนะคะ คือเจ็ดสามห้านะคะ ปู่บอกว่าก็ให้จับซื้อด้วยนะคะ อย่างเช่นอ่าสามห้า เจ็ดสามเจ็ดห้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ลองจับซื้อเอานะคะ ปู่บอก ปู่บอกว่าอ่าสำหรับตัวนี้ก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือแฟน เอฟ ซี นะคะ ของปู่นะคะ ปู่บอกว่า อ่าเอาไปซื้อแล้วก็เอาไปบอกกันต่อๆนะคะ แชร์นะคะ อ่าเผื่อจะได้อ่าค่าน้ำมันค่ากับข้าวนะคะ ช่วงที่ อ่าโควิดอะไรประมาณนี้นะคะ ปู่บอก ก็เอาไปซื้อเผื่อมีได้ค่าน้ำมันนะคะสำหรับ แฟน เอฟ ซี ที่มาทำงานกรุงเทพหรือทำอยู่ต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะ ปู่ก็บอกว่า เอ่อเพื่อได้ช่วยค่าน้ำมันอะไรประมาณนี้นะคะ ปู่ก็เลยฝากถึงลูกศิษย์ลูกหานะคะ อ่าปู่บอกว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ก็ ลองเอาไปหาซื้อดูนะคะสำหรับสองตัวนะคะ ปู่ก็จัดให้นะคะเจ็ดสามสามห้า แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ก็กลับด้วยนะ ปู่บอกซื้อบนล่างนะคะ ทางช่องก็เป็นแค่สื่อกลางนะคะ เอามานำเสนอเป็นแนวทาง ให้ เท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ไปหาเวิร์กผู้ชายดีกว่า ติดต่อให้
ก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับเลข ปู่คำแสนนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้า ถูกใจนะคะก็ จัดนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ เลื่อนผ่านได้นะคะ สำหรับตัวเลขเนาะเราก็เลือกเอาที่ถูกใจตรงใจกับ ที่ว่ามันอยู่ในใจเรานะคะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ อ่าสำหรับเลขความฝันก็คือความฝันเนาะ อ่ามีเข้าไม่หลุดนะคะแอดมินเอก็ย้ำเสมอนะคะ ซื้อก็ขอให้มีสติซื้อตามกำลังที่มีนะคะสนับสนุนรัฐบาลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ขอคนละแชร์คนละไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเอนะคะสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะแอดมินเอก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ